ตอนนี้เรากำลังจะมาเที่ยว ชมสวนของ เจ้าสัว <laughs> พี่นนท์นั่นอะไรครับพี่ดองอะไรวะครับ
มะม่วงครับ
อ๋อมะม่วงดองไว้เหรอครับ
แฟนเอาไปแล้ว10 กว่าถังแล้วอ่ะ
พี่นนท์ทำเองเหรอดองเองเหรอ
ดองเองครับ
ไปขาย
โอ้โหเอาไปขาย
มะม่วงอะไรพี่นนท์กวนมะม่วง
แก้ว ลองชิมดูยัง
ต้มแหกยังค่ะ
โอ้โห มีทุกอย่างเลย
ก็มันอัด บางอย่างก็ได้ผลผลิตแล้วบ้าง
โอ้โหกี่ไร่เนี่ยพี่เนี่ย
4 ไร่ครับ
มะนาวก็ได้ขายใช่ไหมพี่
ได้ขายครับ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็น
เป็นเงินทุกอย่างเลย
ใช่
น้อยหนาป่ะครับเนี่ยไม่ใช่
ไอ้ มังคุดไอ้ละมุดละมุด
มังคุด ละมุดโอ้โห
ครับ
ขยันมากเลยนะเนี่ยแบบว่าสวนเขาแบบสะอาดมากเลยอ่ะ
เดินทางนี้ก็ได้ นี่ฝรั่งก็ไม่ได้ทำมาเขาเลยเก็บไปแล้ว
พี่ทำคนเดียวเลยเหรอพี่
ครับผม ชะอม
โอ้โหชะอมก็มี โอ้โหชะอมนี่คือ ได้ขายด้วยไหมพี่
ขายครับ
กินอย่างเดียวเลยหรือว่าขายหน้าร้าน
ขายเนี่ยยอดกำลังตัดเลยเนี่ย อันนี้ผักหวานป่าฮะ
โอ้โห คืออยากกินอะไรนี่ได้กินหมดเลยนะ
ใช่ครับ
นี่พี่โดนมาปลูกเองเหรอ
ปลูกเองครับ
ป้า ทำไมขยันจังเลยที่พวกนี้ก็
กินเป็นไหม กินเป็นไหมผักหวานป่า
ผักหวาน ผักหวานก็เหมือนที่เอาไปแกงใส่วุ้นใส่ไปนั่นนะครับ
ใช่ ใช่ใส่ไข่มดแดง
เออใส่ไข่มดแดง
ยอดอืม
อ้อยเอ้ยมีหมดเลย
ใช่
โอ้โหดูมะม่วงดิ
เดี๋ยวแตกยอดนะอันนี้มันเขาหมดฤดูเขาถ้าเกิดว่าฤดูเขานี่โอ้โหยอด
ยอดมันจะนี่เหรอแล้วอันนี้เราต้องตัดกิ่งอะไรไหมครับ
ใช่ ใช่ตัดแต่งกิ่งใบก็ร่วงหมด
น่ะ
ใช่
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
อืม
โอ้โหนี่ปลูกกี่ต้นครับเนี่ยหนึ่งโอ้หลายต้นอยู่
ไอ้เขาปลูกไว้ท้ายไร่ก็มี
นะ
แต่อันเนี้ยปลูกไว้เป็นอีกนั่นน่ะปลวกเขากินตัด
อ่า สุดยอด โอ้โห
อันนี้มะม่วง
พี่นนท์ทำไมไม่เก็บมะม่วงไปเนี่ย
เลยมะม่วง
ป้าด
น้องไม้เก็บอะไรนะมะม่วง
โอ้โห
อยากกินพริกเกลือ
ป้าด
เนี่ยมะม่วง
โอ้โห
อันนี้จะเป็นบ่อปลา เออลืมเอาอาหารมาด้วยนะ
โอ้โห อันนี้บ่อที่พี่ทำนั่นเหรอ
ปลาก็โตแล้วนะ ใช่ใช่ ปลาก็โตแล้วนะ2-3 นิ้วแล้ว
อืม
อันนี้ลืมถืออาหารมาด้วยนะ
อันนี้ปลาอะไรครับพี่เนี่ย
ปลาหมอปลา
ปลาหมอ
ไอ้สลิดปลาตะเพียนบ่อืนี้
อ ม
ก็ตัวโตแล้วนะแต่
ตัวใหญ่เนี่ยโอ้โห
ลืมเอาอาหารมาถ้าหวานก็โอ้โหตัวอย่างนี้
ปูปับปูปับปูปับเลยนะ
ใช่ ฝนตกน้ำก็เลยนั่นหน่อย
ครับ โอ้
เขาได้ยินเสียงเรามา
ได้ยินเสียงนึกว่าจะเอาอาหารมาให้ป้าทุ
ใช่ ใช่
ตัวใหญ่
น้องไม้ดูดิ
เขาได้ยินเสียงเรามาเขาก็จะมารอแหละ
ทำคนเดียวเลยเหรอพี่
ครับ เนี่ยชะอมก็ปลูกยาวเลยตลอดไร่นะ
ป้าด พี่ซื้อก้ามาหรือว่าเราเพาะเองก้าชะอมอ่ะ
ไอ้ก้าครับ
ซื้อก้ามาปลูก
ใช่ซื้อที่เป็นกิ่งมา
แถวเลยใช่ไหม ป้า
เนี่ยยอดกำลังตัดเลยเห็นไหม
ด อันนี้ก็ได้เงินอยู่แล้วเนาะวันหนึ่งโอ้โหป้าดปลาดุกวัดอ่ะ
กำลังขึ้น
ป้าด
เกี่ยวไข่มดแดงไหม
โอ้
ไหมกินเป็นไหม
ปิดเป็นค่ะแต่ไม่กล้าแย่
โอ้เนี่ย
แต่ไม่กล้าหยิบ
นี่ขนาดคนเดียวนะทำเองนะเนี่ย
มายลาบมันก็ยังขึ้นนะ
เขาได้ยินเสียงเขาไม่อันนี้คือว่ามาปล่อยให้ไอ้มันเป็นคอนโดปลา
ครับ
ปลาเขาร้อน นี่มันหนาแล้วเนี่ยจะได้ดึงออกมั่ง
อืม
หูเต็มเลยเนี่ย
ใช่ จะได้ดึงออกบ้าง
ผมทึ่งความสามารถพี่นนท์มากเลยนะทำคนเดียวทำ
คนเดียววันนี้ก็ลงไร่นะปลูกชะอมฝั่งโน้นเลยนะ
ละ
ปลูกใหม่ให้มันตลอดแนว อันนี้ก็ปลูกเองทั้งนั้นเนี่ย
โอ้โหเป็นแถวเลยนะเนี่ย
ใช่
เป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย
ตลอด รวมทั้งหมดมัน400กว่ากิ่งฮะ
ป้าดโธ่
นี่มัน5 นาทีนะ
หมายถึงยังไงครับ1-5 นาที
ใช่ที่เขาไปเชื่อมอ่ะ
อ๋ออันนี้พี่นนท์ก็ขุดไว้แต่ยังไม่ได้ทำ
ครับ อย่าง เพราะมันหมดเวลาก่อนเขาเข้าฤดูฝน
อืม ครับ โอ้ถ้าเราไม่เอาพลาสติกใส่มันก็ไม่เก็บน้ำนะพี่นะ
ใช่ครับเนี่ยเขาจะเซาะอย่างนี้
โอ้โหเซาะเยอะเลยนะ ติดน้ำเลยเหรอพี่
ใช่ครับนี่
กี่ไร่นะพี่ตรงเนี้ย
4 ไร่ครับ
โอ้โห
ชะอม
แล้วด้านข้างนี้พี่ซื้อยัง
กำ ลังทอดใส่ไข่เลยน้องไหม
หน้าทอน
พี่เก็บทันเหรอเนี่ย
ไม่ทัน
<laughs> ไม่ทันสิเนี่ย
เก็บขาย
ครับ นี่ต้นมะเม่านะที่เอามาปลูกใหม่รู้จักไหม
มะเม่าไม่รู้จักครับ
มะเม่าป่า
มะเม่า โอ้ไผ่ก็มี
ครับ
กินหน่อไม้ด้วยป้าดโธ่
ใช่ คือว่าให้มันไปกินทุกอย่างนะ
อย่างเงี้ยเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงของจริงนะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ก็หมดเขาแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาแตกยอด คนเหนือน่าจะรู้เนอะ
อันนี้ลำไยเหรอครับ
วิธีทำใช่ครับ
โอ้ลำไย เออมันเหี่ยวเหี่ยวนะพี่
อ่ะเขาโดนไอ้ฝนแล้วเขาฟื้นแล้ว
ใบมันเหี่ยวเหี่ยว อ๋อฟื้นนะครับ
ครับ
นี่หน่อไม้ออกแล้วเนี่ย
เออหน่อไม้เดี๋ยวโดนฝนแล้วเขาแทงหน่อแน่
โอ้โห
หญ้าเขาตัดเองเนี่ย
หญ้าตัดเองอะไรตัดเองหมด
ไอ้ที่แล้งเนี่ยเขาก็ยืนต้นตายเรามาดูเขาไม่ทันนะ
ครับอันนี้อะไรครับพี่
ยางนาครับ
ยางนาเหรอครับ
เพาะเชื้อเห็ดไว้ทางนั้นนั่นเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวฝนลงชุกๆแล้วเห็ดก็ขึ้นนะ
โอ้ข้างหลังก็ปลูกไอ้มะขาม
ใช่
เป็นรั้วใช่ไหมครับ
ใช่ ข้างหลังนี่ก็ติดริมแม่น้ำเลยพี่ก็ปลูกกอไผ่ไว้
อ๋อปลูก กันถล่มใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ทำเป็นป่า
อ
อันนี้ทำเป็นสวนป่าแต่เขายังไม่เต็มเดี๋ยวก็ปลูกเสริมเรื่อยๆ
ืม โอ้โห
<laughs>
สะเดานี่กินได้สบายเลยเนาะ
ใช่ครับ
กับลาบกับอะไรเนาะ
ครับ
อ๋อนี่ก็ติดทางนู้นเลยครับ
เพราะว่าที่เราโฉนดมันมีแค่นั้นละนั้นมันเป็นที่งอกไง
อ๋อที่งอกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ปลูกไผ่ไว้ก็ติดแล้ว
น้ำไหล
อันนี้นี่เป็นถนนสาธารณะนะครับพี่นนท์
ใช่ครับเป็นถนน
อ๋อ
สาธารณะ
โอ้โห
อันนั้นก็เป็นของพี่นนท์ที่ว่ามันเป็นที่งอก
ที่งอกไปใช่ไหมครับ
ใช่ เราก็ทำกินได้
นั่นคือแม่น้ำปิง
ใช่ครับ ลงไปดูไหม ในน้ำมันก็ไหลแรง
<laughs> โอ้โหมีกุญแจด้วย มะขามนี่ก็ปลูกเองนะพี่
ใช่ครับอันเนี้ยเดี๋ยวที่จะมาหยอดใหม่อีกให้มันชนกันมันตายไง
อืม
มันมีเม็ดมาแล้วอะ ร้อนร้อนอบอ้าวเลยเนาะวันนี้นะ
พี่นนท์นี่ขยันจริงๆเลยนะเป็นคนโอ้โห
มันกำลังยอดกำลังกินเลยน้องไม้
อืมอุ้ยน่าไปยำ
ใช่
เอาไปใส่ต้มไก่ก็ได้
ยำใบมะกอก
อันนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโหปลูกเป็นรั้ว
อ๋อ
ปลูกเองทั้งนั้น
ไปซื้อกังก้ามาแล้วก็มาปลูกแล้วครับนี่
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นี่ไผ่ก็ เพียบเลยเนี่ย
อันนี้ไอ้ฟางหม่นไง
โอ้โห
เหลือง เดี๋ยวลำตรงฟางหม่น
มันทำไมแคบตรงเนี้ยพี่
ฮะ
น้ำปิงทำไมแคบจัง
ก็มีเกาะ
อ๋อนี่เกาะเลยครับ
ใช่
อ๋อไม่มีฝั่งนู้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ยตอนเย็นแล้วก็มาจับแมงอีนูนกันแล้วเนี่ย
อืม แถวนี้นะครับ
ใช่ แมงอีนูนออก
โอ้นี่ถ้าไม่มีไผ่เนี่ย
ซุดไปแล้ว
มันต้องเข้ามาแน่เลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อพี่นนท์ก็เลยปลูกนี่
ขนาดของเขาไม่มีเห็นไหมเขาซุดเนี่ย
ครับ
อันนี้พี่นนท์ก็เดี๋ยวฝนตกก็จะมาปลูกอีกก็ยังกำลังวางแผนอยู่
อันนี้ก็เกือบไปแล้วเนี่ย
ใช่กำลังวางแผนอยู่ว่าต้องปลูกให้มันหนาๆป้องกันมันซุด
ครับ ไม่เอาหญ้าอะไรนะหญ้าที่พระเจ้าอยู่หัวนั่นนะ
ไม่ต้อง เอาหญ้าเลยทั้งนั้นเขา
เอาเอาไผ่อย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่เขาจะซุด
ครับ
เนี่ยริมตลิ่งปล่อยให้เขารกเนี่ย
โอ้ ปลา
ปลาปลา
ปลา
อืม
ตัวเบอเริ่มเลยนะ
ใช่ มันบุ๊บกินไอ้ปลาเล็ก
โอ้ ต้องเป็นปลาขาวเนี่ย
ชะโดหรือ
ชะโดเหรอ โอ้
โอ้ยอบอ้าววันนี้
เป็นผู้ชายที่แบบ มีความขยันมากเลยอะ
ทำคนเดียวทั้งนั้นเนี่ย
เอ๊ะถ้าผมไปทำนี่ผมจะทำได้อย่างนี้ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวก็เพิ่งจะได้เม็ดมะขามมาเราจะมา
นานไหมวะพี่กว่ามันจะโตขนาดเนี้ย
โอ้4 ปีแล้วนะเนี่ย
เหลือ4 ปีเหรอ
ใช่ครับ
4 ปีไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วพี่ก็จะตัด ก็ให้เขาเสมอกัน
อืม
สุดยอด
ร้อนมากเลยไหม
ต้นสักก็มีนะเนี่ย
เขาอบอ้าว
ของพี่นนท์ก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้นะครับเนาะ
ใช่ล้อมหมดเลย
ป้องกันวัวกันอะไรด้วยนะ
เนี่ยหมาข้างนอกเขาเข้ามาคุยเย้รู้จักเย้ไหม
ครับกระป๋อมอะไรนั่นนะครับ
เย้
ตัวเล็ก
ใช่เยอะเลยเนี่ยในไร่พี่เนี่ยเพราะพี่ไม่ทำร้ายเขา
อืม
ให้เขามาอยู่ธรรมชาติ
พี่นนท์ไม่เก็บมะม่วงไปวางขายหน้าบ้าน
เนี่ยเห็นไหมเขามาคุยกัน
<laughs> อ๋อพวกนี้เหรอครับอ๋อ
ใช่ มาคุย
คุย
เย้ หมาข้างนอกเขาเข้ามา
ต้องมาดูมะม่วงนะโหหล่นหมดเลยอ่ะ
แย่ไข่มดแดงไหม
อืม
มีรังมดแดงอยู่เนี่ย
โอ้
กินเป็นไหม
โห ไม่เห็นนานแล้วนะ
กินเป็นแต่ไม่ ล้างไม่เป็น
โอ
กินเป็นไหม
้
โอ้ยล้างมัน
พี่นนท์นี่ไม่อดตายเลยเนี่ยนะอยู่ในบ้านเนี่ยนะ
เยอะ มดแดงเออ เนี่ยที่ลงไม้เหยียบอยู่นี่ก็มีตั้งแต่ของกินนะได้ปลูกไว้เนี่ย
อืม
รู้จักจะงูไหม
ไม่รู้
ไอ้ที่มันเป็นต้น
พันงู
ยาวๆอะเออพันงูอะ นั่นแหละ
แต่ต้องลอกดีๆใช่
ใช่แกงอร่อยนะ เนี่ยปลูกไว้เต็มเลยเนี่ย
อ้าวแถวนี้ก็ปลูกเหรอครับ
แล้วพี่ ใช่แต่เขายังไม่ขึ้นเฉยๆ ในบริเวณต้องมายืนอยู่เนี่ยทั้งนั้นเลย
อ๋อ ไอ้แกงพันงูที่บอกพี่ชาติ
อ๋อที่ว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งอะนะ
ใช่ใช่
มีแต่กำแพงที่เดียว
ใช่ นี่ดอกนี่คือต้นกระเจียวเขากำลังขึ้นอีกแล้วในช่วงนี้ อันนี้ก็ปลูกกระเจียวฟักแขกแก้วขมิ้น
มะม่วงพันธุ์อะไรกันเนี่ย อืม เต็มไปหมดเลย ที่บ้านไม่มีลูกเลยมีแต่ใบ
เหรอ เหรอ เออต้นนั้นก็มีรังผึ้งนั่นน่ะ
มีรังผึ้งด้วย
โอ้โห
ตีผึ้งไหม
มีผึ้งไหม
มีหมดเลย4 ไร่
และขนุนพี่ก็ปลูกแซมไว้เดี๋ยวเขาก็ได้กินโตขึ้น
อืม
แต่ตอนนี้เราก็ยังกินไม่ทัน
กินไม่ทันแล้วพี่ดูแล้วอ่ะ
ใช่ กระท้อน
โหเยอะมากอ่ะ
อุ้ยพริกพี่ชาติ
มา
ท้อนปลูกข้าว
หืม
ดูพริกนี่
น่ะ
งามค่ะ
งามคักเลย
พริก
พริกแดง
แล้วก็กินไม่ทัน เฉพาะพริกต้นสองต้นก็กินไม่ทัน
เวลาไปชลบุรีทีก็มาเก็บไปครับ
เก็บไปครับ ทางนี้ก็ได้ครับ
ป้าเถอะ สุดยอดเลย
อันนี้ก็ไปดองน้ำมา
นับถือนับถือ
ดองทำ
ยอดอ่อนเขาก็ไปดองได้แต่ถ้าเขาโตขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะมีดอก แล้วก็ไปดองได้
ต้นอะไรคะ
กลุ่มหรือกามอะไรเงี้ย
อ๋อผักกลุ่มบ้านผมเรียกผักกลุ่ม
ใช่ ใช่อันนี้เงาะ ดูที่เขาร้อนจัดอะ
อืม ร้อนจัด
เกือบจะ
นี่
ใช่
ไม่รอด
อยู่ใกล้น้ำ
เออ เกือบจะไม่รอด อันนี้ก็มะม่วงรุ่นนี้ก็เก็บไปหมดแล้ว
อันนี้ให้เขามาเก็บไปเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนขายแบบเหมาไป
ใช่มันเป็นน้ำดอกไม้สีทองไง
ครับ
ลูกเขาจะออกสวยสีสวย
อ๋อเป็นสีเหลืองนวล
ใช่ใช่ อันนี้เหลือลูกปลายๆเขาไม่เก็บเอา
อืม
เขาเก็บไปแต่ลูกสวยๆดี
อืม หวานค่ะ
ๆใช่
พี่นนท์ <laughs> โอ้โห ไม่มีอด
ดูมะกอก
โอ้
เก็บไปกินไหม
กินได้แล้วเหรอ
หักไปเลยได้ เก็บไปกินได้แล้ว
โห มะกอกเนี่ยนะมะกอกบ้านเราเนี่ยนะ
ทำพริกเกลือ
มะกอกอะไรเนี่ยพี่
ทำพริกเกลือใช่ใช่
มะกอกน้ำป่ะคะ มะกอกน้ำค่ะ
ใช่
มะกอกน้ำเหรอ
อืม
มันไม่เหมือนมะกอกบ้านเราอ่ะ
เอามะกอก
มะกอกน้ำที่ทำพริกเกลือ
ที่ทำพริกเกลือ
เหรอ โอ้มัน
ทำไมต้นเล็กก็มีลูก
ออกขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ย นี่มันไอ้มันตายทั้งหลายต้นลงมา
อ๋อขอบคุณค่ะ
ในปลูกใหม่ชะอมเพิ่งจะปลูกวันนี้
โอ้โหชะอมเนี่ยปลูกเนาะเป็นแถวเลยนะ
เพิ่งจะปลูกวันนี้ ปลูกตั้งแต่นู้น
เหรอ
พี่นนท์เพิ่งจะปลูกวันนี้
โอ้โห
มะเขือ
เฮ้ยผมต้องขยันแบบพี่นนท์บ้างแล้วมั้งเนี่ย
เวลา
พี่นนท์ไปซื้อก้าที่ไหนครับเนี่ย
ไอไปสั่งเขาไว้อะครับ
เหรอครับ
นี่ปลูกใหม่ใน50กิ่งแล้วนะ
อืม ป้าด
เดี๋ยวพอโตขึ้นเดี๋ยวเขาเป็นแนวนี่มะปรางหวาน
ฮัลโหล
สวย
<laughs>
ลูกใหญ่มากอะมะม่วง
ใช่ โอ้โห
เก็บเอาสิ เก็บไปทำพริกเกลือมา อันนี้ลูกก็สุกเขาแล้ว
จุกเลยนะ
ผิวก็เป็นอย่างนี้
พี่นนท์แล้วอันนี้เขาไม่มารับซื้อพี่เหรอ
อันไหนครับ
เนี่ยมะม่วงพวกเนี้ย
เขามาเอาแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ยใช่
เหรอ
เก็บที่มันเป็นพวงๆไปน้องหมา
โอ้โห ป้าดทำไม สุดยอดอะ
วงใหญ่มาก
อุ้ยเขาแก่จัดแล้วเนี่ยกินกำลังอร่อยเลย
แก้วขมิ้นเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่นนท์นี่ปลูกกี่ปีแล้วครับ
มะม่วงนี่น่าจะ6 ปีแล้วครับเนี่ย
ลูกยังใหญ่
ดูกิ่งเขาจะโน้มเลยนะ
โอ้โห
โอ้นี่ไงมะม่วงอะไรนะ โอทูอะไรนะ
ใช่เก็บไปที่ แก่แล้วนะ
โอเนี่ยที่ม่วงสีม่วงอะพี่แท้
เหรอ ชีวิตแบบนี้ไม่ต้องไปไหนก็ได้เนาะ
ในรังมดแดงก็มีแหย่กินไข่ก็ได้
พี่นนท์ล้างเป็น
ฮะ
ไข่มดแดง
แหย่ได้
แย่ได้
ใช่
แย่แล้วก็เอาไปตากแดด
ในต้นนี้เขาก็สอยไปแล้วรอบดูลูกใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย
โอ้ลูก
นี่ ป๊าด
ลูกยังใหญ่
ลูกมันเริ่มเลยนะ
มันเขาปะเขาเอาไปไปแล้วรอบหนึ่งหมดแล้ว
สุดยอดละได้มาเห็นกับตาละ
อืม
ชะอมก็เขาตัดหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้นี่
ดอกแครก็เพียบ
ค่ะ
อืม มีสะเดา
ทุกอย่าง
ส้มโอปลูกไว้นี่ก็มีแค่นี้น้องหมายนอกนั้นปลูกไว้ที่ไร่นู้น
อ๋อ
อ๋อ
ส้มโออ่ะส้มโอจองส้มโอพี่นนท์เนี่ย
เหลืออยู่นี่ก็3-4ลูกมั้ง
เดี๋ยวมีมะพร้าวอีกแล้วแหละกำลังเพาะพันธุ์นั่นนะ
อืมมะพร้าว
อันนี้กะเพราผัดกะเพรานี่มานี่เด็ดปุ๊บปุ๊บไปเลย
ได้ กะเพราก็มีไม่ต้องไปซื้อเขา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีพอ กินนั่นเป็นไหม
โอ้โห
ไอ้ดอกกระเจียว
อ๋อ
ก็กินได้
เอาลวกกับน้ำพริกเหรอครับ
กินเป็นไหม
เป็นค่ะ
ที่โน้นเก็บไว้ และให้ครับ
ทำมะม่วงดองไปขายได้ด้วยโอ้โห
นี่เอาไปตั้งเป็น20ถังแล้วแหละ
อ้าว
ไม่พอกันเดี๋ยวแฟนไม่ให้มาอีกแล้วมา
อุ้ยขอบคุณค่ะ
พี่โดนทำเองเหรอ
ทำเองครับ
มะม่วงดองเนี่ยนะ
ใช่ครับ ส้มแผ่นก็ยังทำเอง
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวพี่นนท์เปิดหน้าบ้านแล้วเอาดอกกระเจียวไปต้มจิ้มน้ำพริก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาถึงที่ช่วยยกให้ไหม
แล้วใส่ถุงให้
โอ้ยครับ
แล้วไปใส่ถุงหน้าบ้าน
เห็นไหมเนี่ยป้าด ไปใส่ถุงหน้าบ้านนะ
เขาแก่จัดแล้วเนื้อเขาเหลืองสวยแล้ว
นี่ต้นองุ่นนะครับ วันนี้เรามาทัวร์สวนลุงดล ปิดกันนะ